สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบให้ด้วย แล้วก็หลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสาร อัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ เอาล่ะก็เริ่มกันแล้วนะคะสำหรับรอบซ้อมเนอะแล้วเดี๋ยวรอบจริงก็จะมาในใกล้ๆเร็วๆนี้แหละผีฮ่องกงครั้งที่สองจะเฮี้ยนอีกไหมนะ ตอนนี้เขากำลังเม้นกันว่าระหว่างผีฮ่องกงกับพี่ฮ่องกงอ่ะใครแรงกว่า นี่นะคะนับว่าบางช่วงบางตอนถ้าใครได้ติดตามสื่อโซเชียลเนี่ยก็จะรู้ว่าในรอบซ้อมเนี่ยน้องสองคนก็มีไม่รู้ว่าเล่นเกมหรืออะไรกันน่ะ น่ะปลดกระดุมเสื้อแล้วก็แบบแหวกกว้างตรงคออย่างนี้นะคะ ซึ่งโดยปกติการแหวกอย่างเงี้ยหรือปลดเอ่อติดกระดุมน้อยกระดุมเนี่ยปกติมันจะเป็นลักษณะของน้องออมซะมากกว่าแต่คราวนี้ให้เอเข้าใจนะน่าจะมาจากเนื่องจากสัมภาษณ์คราวก่อนนะคะที่สัมภาษณ์คู่กันแล้ว พี่หลิงบอกว่าน้องออมอ่ะชอบให้พี่หลิงเซ็กซี่ด้วยซ้ำแล้วน้องออมก็บอกใช่ใช่พี่หลิงก็เลยจัดไปเลยสิคะก็คือทุกดอกนะทุกคำพูดที่น้องออมพูดออกมาพี่หลิงเก็บกริปเลยละเอียดมากคือเธอพูดอะไรฉันรู้นะเธอชอบแบบไหนฉันจัดให้ ก็พี่หลิงก็เอาบ้างสิครับโอ้โหแหวกอกสกว้างอย่างนี้เลยอ่ะน้องออมก็ไม่น้อยนะก็แหวกมันก็แหวกกันเอาอย่างนี้ก็เรียกได้ว่ากำไรท่านผู้ชมสิครับท่านนะคะก็เฮฮาเจียวจ้าวกันใหญ่นะก็เรียกได้ว่าเป็นมุมที่แบบ ไฟไปไฟมาอย่างเงี้ยพ่อแง่แม่งอนอะไรอย่างเงี้ยนะขิงไปขิงมาแบบ ไฟไฟกันบ้างอะไรอย่างเงี้ยคนดูชอบและอันเนี้ยมันก็คือกำไรของคนดูนั่นล่ะนะก็เรียกได้ว่าเออเดี๋ยวมารอดูรอบจริงกันเดี๋ยวมันต้องมีช็อตไฮไลท์อะไรอย่างเงี้ยออกมาแค่รอบซ้อมอย่างขนาดนี้รอบจริงจะขนาดไหนนะเดี๋ยวมารอดูกันคงจะมีเก็บภาพอะไรให้นะให้แฟนทางไกลอย่างเมืองไทยอย่างเราได้ดูอืมนะ อ่ะคราวนี้มาต่อกันบ้าง เออเกี่ยวกับเรื่องบ้านเดี่ยวน้องออมที่จีนที่ถูกปิดไปอ่ะเขาก็ออกประกาศออกมาแล้วนะเออเขาออกประกาศมาว่าอย่างนี้ ออกเป็นสารเลยเพราะว่า เพราะว่าวันนี้มันวันสำคัญแล้วก็ทางเขาเสียใจมากๆหลายคนก็เสียใจเพราะว่าวันนี้มันถือว่าเป็น วันสำคัญอ่ะมันเป็นงานแฟนมิตแรกของปีสองพันยี่สิบห้าเอาน่ะ ถ้านับตามจีนปฏิทินจีนตรุษจีนยังไม่ถึงนะให้เอมองงี้นะตรุษจีนยังไม่ถึงยังเป็นปีเก่าอยู่เราคนจีนเราก็นับตามคนจีนไป ก็ถือว่าเรื่องอะไรที่ไม่ดีก็ให้ผ่านไปในปีเก่าละกัน เขาเสียใจมากๆเลย เพราะว่ามันวันนี้มันวันสำคัญของน้องอะ แล้วมันก็เป็นแบบแฟนมีตแรกของปี สองพันยี่สิบห้า อะไรอย่างเงี้ย แล้วเขามาโดนปิดอย่างเงี้ย เขาบอกว่าอีลอนทำอะไรอยู่ อีลอนมัสก์ อีลอนมัสก์ ทำอะไรอยู่ ไปทำไมไปปิดของเขา ก็ตอนนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนอุทธรณ์ เขียนแจง ชี้แจงเป็นสองภาษา ภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะคะ ข้อความบอกว่า เอ่อ ถึงแฟนๆที่รัก เราต้องการแจ้งให้ทุกท่านทราบว่า บัญชีในแพลตฟอร์ม X ของเราถูกระงับชั่วคราว โดยแพลตฟอร์ม X ขณะนี้เรากำลังอยู่ในระหว่างการอุทธรณ์คำตัดสินนี้ และหวังว่าจะได้รับการแก้ไขอย่างรวดเร็ว เราจะคอยอัปเดตให้ทุกท่านทราบและแจ้งให้ทุกท่านทราบทันทีที่เราได้รับข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับการกู้คืนบัญชีของเรา ขอบคุณสำหรับความเข้าใจและการสนับสนุนของทุกท่าน ขอแสดงความนับถือออม ออมเล็ต ซี เอ็น นะคะ ก็คือบ้านเดี่ยวน้องออมนั่นเอง ก็ขออุทธรณ์ไปแล้ว เดี๋ยวรอคำตัดสินละกันว่ายังไงยังไงจะให้กลับคืนมาไหมยังไงนะคะ แต่ก่อนที่จะโดนปิด account ไปอ่ะมีคนเก็บโพสต์ท้ายๆเอาไว้ได้ เอ๊ะไม่รู้ว่าท้ายสุดไหมนะ แต่โพสต์เขาคงมาโพสต์เมื่อตอนเช้าวันนี้เองอ่ะนะ แต่เอยังไม่ได้เปิดเข้าไปดูโดนปิดซะก่อน แต่มีคนเก็บเอาไว้ได้นะ ก็เลยมาพูดคุยกันเกี่ยวกับ Full Support ของน้องออมที่เรากำลังตามหากันอยู่ คือถึงแพลตฟอร์มจะโดนปิดไป แต่การสนับสนุน support ต่างๆ ก็คงดำเนินต่อเนื่อง เพียงแต่มันไม่ได้อัพลงแบบให้เราเห็นกันชัดเจนเหมือนทุกทีไง อ่ะ คราวนี้มาดู Full Support งานเดี่ยว เอ่อ Full Support ด้อมเดี่ยวของน้องออมกันบ้างนะคะ Food Support สำหรับงาน Meet and Greet ที่ฮ่องกงนะ มีทั้งอาหารของหวาน แล้วก็ของขวัญด้วยจากแฟนๆนะคะ มาค่ะ มาบทบรรยายของพี่จีนกัน บ้านเดี่ยวน้องออมบอกว่า ความรักประดับด้วยบทกวีฤดูหนาว เพลิดเพลินไปกับมื้ออาหารแสนอร่อย โปรดรักษาความอบอุ่นต้อนรับปีใหม่ที่สดใสนะคะ นี่เขาก็บอกว่า มื้ออร่อย เพื่อรักษาความอบอุ่นในปีใหม่ในช่วงนี้ สำหรับมื้อนี้เราได้เลือกอาหารปีใหม่จากร้านอาหารมิชลินสตาร์หมิงเจี้ยนนะคะ ขออภัยถ้าอ่านผิดนะ และเค้กแตงโมสตรอเบอรี่ อันเป็นเอกลักษณ์จาก Lifetastic ชื่อร้านนะคะ สำหรับน้องออม นอกจากนี้เรายังมีตัวเลือกอาหาร ยี่สิบ รายการสำหรับทั้งกลุ่มของน้องออมเลยนะ หลากหลายเลยเพื่อให้แน่ใจว่ามีทางเลือกมี choice มากมายหลากหลาย หวังว่าน้องออมและทีมนะคะ จะมีประสบการณ์การรับประทานอาหารที่ยอดเยี่ยมนี้ด้วยกันนะมาดูเมนูอาหารกวางตุ้งของน้องออมที่เขาจัดมาให้กันหน่อยค่ะ วันนี้นะไม่ได้มาโพสต์ตอนดึกนะ ห้ามบ่นกันนะ ใครฟังแล้วหิวก็รีบตรงไปนะ เปิดตู้เย็นหรือว่าจะสั่งอาหาร หรือว่าจะไปร้านอาหารกวางตุ้งมิชลินสตาร์เลยก็ได้ มาค่ะ มาดูเมนูแรกกันก็คือ หอยเป๋าฮื้อกระเพาะปลาหน่อไม้เกี๊ยวซุปทะเล เกี๊ยวสามสีเพื่อสุขภาพ เค้กร้อนซิลเวอร์เลค ข้าวม้วนผัดซอส เอ็กโอ เปลือกส้มเขียวหวาน เขียวอะไรล่ะเอ เปลือกส้มเขียวหวานและเนื้อส้มนะคะ ฝาปูยัดไส้ทอดกรอบ เปลือกส้มเขียวหวานและแก้มเนื้อ เนื้อปูดาวเรืองและสเต็กหอยเชลล์พร้อมไข่ขาว ข้าวผัดต้นหอมและฟัวกรา เอ ไฟว์ เนื้อวากิว หิวเลย <laughs> นะ เอก็หิวอย่าว่าแต่พวกคุณเลย นี่สำหรับอาหารนะคะสำหรับทีมนะ ก็จะมีสลัดคลาสสิกอกไก่ย่างให้สองที่ ไข่ลวกและสลัดอะโวคาโดกับพาร์มาแฮมนะคะ สปาเกตตี้โบโลเนสซอสคลาสสิก พาสต้าคาโบนาร่าไข่น้ำพุร้อน หอยเชลล์ทอดถั่วสนสปาเกตตี้เพสโต้โหระพา เบอร์เกอร์เนื้อแองกัสชีสเห็ดทัฟเฟิลดำ และเนื้อสันในผัดกับเฟรนช์ฟรายนะคะ บางเมนูก็ให้มาสองที่สามที่สี่ที่อะไรก็ว่ากันไป ก็คือทั้งทีมอะค่ะ อิ่มเลย คราวนี้มาในหมวดนะคะ ของขวัญนะคะ ครั้งนี้เขาให้เป็นเสื้อแจ็คเก็ตดาวแขนยาวอย่างนี้เลยสวย ดูลูกคุณมากนะ อันนี้ก็คือเอาไว้ต้อนรับงานแฟนมีตฮ่องกงของน้องออมโดยเฉพาะเลย เสียดายอะบ้านถูกปิดไปในวันสำคัญอย่างนี้ ปิดวันพรุ่งนี้ยังจะไม่ว่าเลยนะ มาปิดวันนี้นะวันสำคัญเลยอะ อดเลยไม่งั้นคงจะมีภาพอะไรแบบว่าเด็ดๆของน้องออมเดี่ยวๆออกมาเยอะแยะเลยนะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ อย่างที่เอบอกก็อยู่ทุกอย่างอยู่ที่ความเชื่อเราถ้าเราเชื่อว่ามันยังไม่ตรุษจีนเลยยังไม่ถือว่าเป็นปีใหม่ของจีนนะก็ยังถือว่าเป็นปีเก่าอยู่นั่นแหละก็เรื่องราวอะไรไม่ดีก็ทิ้งไว้ที่ปีเก่าแล้วกันนะแต่ตรุษจีนต้องเริ่มอะไรใหม่ๆดีๆเฮงๆนะคะเราจะได้เฮงกันตลอดปีนะเออความเชื่อนี้นะค่อนข้างเอเชื่อพวกท่านเชื่อไหมไม่รู้ใครมีประสบการณ์วันตรุษจีนหรืออะไรอย่างเงี้ยก็มาเล่ากันได้นะว่าต้องทำแต่สิ่งมงคลนะจะได้มีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตก็มาแชร์สู่กันได้แต่เอเป็นคนหนึ่งที่เชื่อเรื่องพวกนี้เชื่อไว้นะคะไม่เสียหลายอ่ะเอ่อยังไงดีมาปิดท้ายกับเรื่องราวดีๆของน้องหลิงละกันก็คือหลังจากคลิปที่แล้วที่เอทำไปเนอะว่าพี่หลิงกับซูฟอร์ยูนะแปรงสีฟันไฟฟ้าของพี่หลิงอ่ะก็มีการร่วมกันบริจาคเอ่อช่วยเหลือให้กับทิเบตในเหตุการณ์แผ่นดินไหวร้ายแรงนะอ่าล่าสุดล่าสุดค่ะก็มีมาเพิ่มเติมนะคะอันนี้จากของซูฟอร์ยูเลยในเวปัวนะบอกว่าอย่างนี้ก็ หลายคนที่รู้ก็บอกว่าดีมากเลยอ่ะ เพราะว่าฉันรักคนไม่ผิดเลย อ่ะ ยังไงยังไง เขาบอกว่าอันนี้ ซูฟอร์ยู ออกมานะ ประกาศบอกว่า ควางหลิงหลิงนะคะ ในฐานะที่เป็นโฆษกของแบรนด์ เราจะขอเดินร่วมทางไปกับควางหลิงหลิงด้วย หลังจากที่ ซูฟอร์ยู แบรนด์ของแปรงสีฟันไฟฟ้านะ เผยแพร่บล็อกทางด้าน ช่วยเหลือสวัสดิการสาธารณะนะคะ ก็มีแฟนจำนวนมากเลย ได้ร่วมสั่งซื้อในช่วงเวลาที่เกิดภัยพิบัตินี้ เพราะว่าเห็นเขาบอกว่าทุกยอดการสั่งซื้อทุกวันเลยเขาจะตัดยอดแล้วแบ่งเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เอไม่แน่ใจว่า ห้าเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าจากยอดหรือว่าจากกำไรนี่ล่ะ แล้วก็จะเอาไปร่วมบริจาคกับทิเบต เขาจะตัดยอดทุกเที่ยงคืนอะไรประมาณนั้นน่ะนะคะ เนี่ยเขาบอกหลังจากเผยแพร่บทความนี้ไปนะ ทุกยอดขายของควางหลิงหลิงด้วยนะคะ ที่เป็นในฐานะโฆษกของแบรนด์เนี่ย ก็จะตัดยอดแล้วก็ส่งเข้านะคะ สาธารณกุศลเพื่อทิเบตครั้งนี้ หลังจากเผยแพร่ออกไปก็มีแฟนๆประชาชนได้ร่วมสั่งซื้อเข้ามาเป็นจำนวนมากเลยนะ ในช่วงเวลาที่เกิดภัยพิบัตินี้ผู้ก่อตั้งแบรนด์นะคะ ที่ชื่อว่าเฉินเคอและก็ควงหลิงหลิงของเรานะคะ หวังอย่างจริงใจที่จะช่วยเหลือผู้คนในพื้นที่ประสบภัยพิบัติ และเป็นเพียงส่วนร่วมเล็กน้อย ในเวลาเดียวกันนั้น พวกเราก็เต็มใจที่จะมีส่วนร่วมในการบรรเทาภัยพิบัติ ทุกคนมีความรักที่ยิ่งใหญ่ แบรนด์ของเราสะเทือนใจเป็นอย่างมาก โลกนี้กำลังจะขาดรุ่งริ่ง แต่ก็ยังมีคนคอยแก้ไขอยู่เสมอ ขอขอบคุณทุกท่าน และหวังว่าผู้คนในพื้นที่ภัยพิบัติจะสามารถฟื้นฟูสุขภาพและความสงบสุขได้อย่างรวดเร็ว ขอยึดมั่นในการกุศลมาตั้งแต่ก่อตั้งแล้ว นี่คือสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ คุณธรรมดั้งเดิมของประเทศจีนนั้น คือสิ่งที่ทำให้วัฒนธรรมจีนของเราเป็นที่นิยมไปทั่วโลก เหตุผลที่หนักแน่น แม้ว่าใครก็ตามที่จะอยู่ที่ต่างประเทศแม้กระทั่งพี่หลิง ถึงแม้จะอยู่ในไทย แต่ในฐานะศิลปินก็ตามนะคะ แต่หลิงหลิงเองก็ยังรู้สึกวิตกกังวลเป็นอย่างมากหลังจากทราบเหตุการณ์และข่าวภัยพิบัติในทิเบตครั้งนี้นะคะ ควงหลิงหลิงในฐานะบุคคลสาธารณะ เธอมักจะมีความรับผิดชอบต่อสังคมและใส่ใจคนอื่นด้วยหัวใจ เพื่อเป็นการแสดงความห่วงใยและสนับสนุนประชาชนในพื้นที่ภัยพิบัติในทิเบต ควงหลิงหลิงขอมอบหมายให้แบรนด์ ซูฟอร์ยู ช่วยบริจาคเงินจำนวน สองหมื่น หยวน ในการฟื้นฟูและงานช่วยเหลือหลังภัยพิบัติ เนื่องจากควงหลิงหลิงเองไม่มีบัญชีในประเทศที่จะบริจาคได้โดยตรง ควงหลิงหลิงจึงต้องการให้ทางเราช่วยเธอโอนเงินบริจาคให้ด้วย ดังนั้นเราจึงได้จัดทำแผนการบริจาคร่วมกันจำนวนการบริจาคร่วมกันจริงและแผนการบริจาคจะได้รับการอัปเดตบนเว็บปัวอีกครั้งหนึ่งนะคะ หลังจากการบริจาคครั้งถัดไป ขอขอบคุณแฟนๆทุกท่านที่ให้ความสนใจในการร่วมทำกุศลในครั้งนี้ด้วย ความหมายคืออะไรก็คือซูฟอร์ยูยังมาเม้นอีกว่า สิ่งที่หลิงหลิงมอบหมายให้เราบริจาคก็คือทรัพย์สินส่วนตัวของหลิงหลิงเอง ก็คือพี่หลิงไม่มีบัญชีในประเทศจีนนะคะ ที่จะโอนไปบริจาคโดยตรง ก็เลยวานขอให้ซูฟอร์ยูช่วยบริจาค ให้หลิงหลิงด้วยจำนวน สองหมื่น หยวน สองหมื่น หยวนก็เกือบแสนนะคะนะคะ โดยประมาณก็นี่แหละค่ะทีละแสนทีละแสน ก็ซูฟอร์ยูก็แบบรู้สึกซาบซึ้งมากเพราะว่าพี่หลิงหรือว่าชาวจีนอ่ะเขาจะมีวัฒนธรรมอย่างนี้นะคะ เมื่อเพื่อนร่วมชาติประสบภัยนะคะ ก็พร้อมที่จะ กลับมาช่วยเหลือนะคะ ไม่ว่าจะในรูปแบบไหน แม้กระทั่งพี่หลิงเอง ซึ่งตอนนี้นะคะเป็นในฐานะศิลปินชาวไทยนะคะ แต่ว่าดั้งเดิมพี่หลิงก็ถือกำเนิดที่ประเทศจีนนั่นแหละฮ่องกงนะคะ ก็ยังไม่ลืมรากเหง้านี้ แล้วก็ร่วมบริจาคช่วยเหลือเสมอเลยนะ เออ เนี่ยแหละเขาก็เลยยกย่องอย่างเนี้ย พี่หลิงอาจจะงานยุ่งมากๆแล้วแหละ ก็เลยไม่รู้ ก็เลยเพิ่งจะมาบริจาคตอนนี้กับ ซูฟอร์ยู แล้วก็หรือบางทีอาจจะรู้แล้วแหละ แต่ว่าแบบมันได้โอกาสพอดี เพราะพี่หลิงเขาติดปัญหาเรื่องบัญชีบริจาคด้วย ไม่มีบัญชีที่ที่ในประเทศจีน นี่แหละค่ะ ขอปรบมือให้นะ เสียดายบ้านน้องออมเดี่ยวอ่ะ มันปิด ไม่งั้นน่ะ น้องออมก็ต้องมีข่าวอะไรประเภทนี้แหละนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ นะ บางทีน้องออมอาจจะทำไปแล้วก็ได้เพียงแต่ว่ายังมัน มันยังไม่มีข่าวออกมาอะไรยังไงยังไงอย่างเงี้ย เดี๋ยวค่อยมาว่ากันละกันนะ ก็ต้องขอปรบมือให้เลย แล้วก็ชาวจีนเองก็รู้สึกซาบซึ้ง แล้วก็ร่วมกันอุดหนุน แบรนด์สินค้า ซูฟอร์ยู เรียกได้ว่างานนี้ทุกฝ่ายมีแต่ได้กับได้ พี่หลิงก็ได้ ได้ชื่อเสียง แล้วก็ได้ความสบายอกสบายใจ ได้ความสุขที่ตัวเองได้มีโอกาสแบ่งปันน่ะนะคะ ซูฟอร์ยู เองก็ได้ยอดขาย แล้วก็ได้ความสงบสุขเหมือนกันที่ตัวเองก็ได้ยอดขายเพิ่มขึ้น แล้วตัวเองก็ได้ทำความดีด้วย คือการทำความดีใครทำมันก็มีความสุขนั่นแหละ เอาจริงๆนะ ส่วนประชาชนที่ร่วมอุดหนุนใช่ป่ะ ตัวเองก็ได้ผลิตภัณฑ์แปรงสีฟันไฟฟ้าไปใช้ด้วย และตัวเองก็ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดีบริจาคนะคะ ช่วยเหลือภัยพิบัติที่ทิเบตด้วย คือทุกฝ่ายพิจารณาแล้วนะ เรื่องราวดีๆเหล่านี้มีแต่ได้กับได้ทุกฝ่ายได้หมด นะคะ เออ เนี่ยแหละ ก็นะ อ่ะ สำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวมารอดู เดี๋ยวมันคงมีโมเมนต์อะไรฟินจิกหมอนเยอะๆแยะๆ เดี๋ยวก็นะ จะมาเก็บตกกันนะ ถ้ามีเหตุการณ์อะไรน่าสนใจเพิ่มเติม เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ทันทีเลย สำหรับวันนี้นะคะ ไปหาฟัวกรากินก่อนดีกว่า อะไรเอ ก็เห็นเมนูน้องออมแล้วมันน่าหม่ำจังเลย หิวอีกแล้วนะคะ เชื่อว่าทุกท่านก็คงหิวนะ ไปหาอะไรทานกันนะคะ ตอนนี้ทานยังโอเคค่ะ ไม่ ไม่เป็นไร อย่าดึกกว่านี้แล้วกัน นะ ดึกกว่านี้เดี๋ยวมันจะย่อยยากแล้ว นะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ใครมีคอมเมนต์ความคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้เลย ที่ใต้ล่างคลิปวิดีโอนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณที่รับชมค่ะ